เมื่อกาลเวลาเดินทางเข้าสู่ช่วงปลายปี หลายคนเริ่มหวนกลับมามองชีวิตของตัวเองอีกครั้ง เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ฟ้ากระซิบเบาๆว่า ถึงเวลาต้องเคลียร์ ต้องจัดระเบียบ ต้องปรับพลังงานเพื่อให้ก้าวเข้าสู่ปีใหม่อย่างมั่นคง และมีพลังขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา แต่เป็นเรื่องของความพร้อมภายในจิตใจ ความตั้งใจใหม่ และพลังงานที่เราจะพกเข้าไปในเส้นทางชีวิตปีหน้า หลายคนอาจมีเรื่องให้ปล่อยวางมากมาย หลายคนอาจมีเป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จ และหลายคนอาจแค่ต้องการเริ่มปีด้วยใจที่เบา และชีวิตที่สมดุลกว่าเดิม ห้า สิ่งดีๆ ที่ควรทำเพื่อต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงไม่ใช่พิธีการ ไม่ใช่ความเชื่อที่จำเป็นต้องเข้มงวด แต่เป็นแนวทางของการเรียกพลัง เรียกโชค เรียกสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในชีวิต โดยเริ่มจากสิ่งง่ายที่สุด คือการจัดการตัวเองก่อน ปีใหม่เปรียบเหมือนสมุดหน้าใหม่ สีขาวสะอาด หากเรายังพกคราบหมึกจากปีเก่าเข้าไป เราจะเขียนสิ่งใหม่ทับลงไปได้ยาก ดังนั้น ในช่วงวันท้ายๆของปี จึงเป็นเวลาที่เหมาะที่สุด ที่จะจัดบ้าน จัดจิตใจ และจัดชีวิตให้เข้าที่ ก่อนที่เสียงนาฬิกาจะบอกว่า เริ่มต้นปีใหม่แล้วจริงๆ ในค่ำคืนหนึ่งที่ลมเย็นพัดผ่าน ผู้คนในหมู่บ้านเงียบสงบ ต่างคนต่างเตรียมบ้าน เตรียมใจ และเตรียมสิ่งต่างๆ เพื่อรับปีใหม่ เสียงตกแต่งบ้าน เสียงกวาดบ้าน เสียงหัวเราะของครอบครัวที่กำลังช่วยกัน ประสานเข้ากับบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและความหวัง ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนพูดตรงกันว่า ปีใหม่ต้องเริ่มด้วยสิ่งดี ต้องทำความสะอาด ต้องขอบคุณ และต้องตั้งจิตใหม่ให้แน่วแน่ เพราะพลังปีใหม่เป็นเหมือนพลังแห่งต้นทาง จะวางอย่างไร ชีวิตก็จะไหลไปตามนั้น การทำสิ่งดีๆต้อนรับปีใหม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นใคร อายุเท่าไหร่ อยู่ที่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับใจที่อยากจะเริ่มต้นอย่างมีความหมาย คนเรามักลืมว่าโชคดีไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เกิดจากการจัดพลังตัวเองให้พร้อมรับ การเรียกพลังดีกลับเข้ามา ต้องเริ่มจากการสร้างที่ว่างให้สิ่งดีมาอยู่ การทำห้าสิ่งนี้จึงเป็นเหมือนการเปิดประตูชีวิตใหม่ เตรียมพื้นที่ให้โชคดี เสริมบุญ และเรียกโอกาสที่เราพลาดไปในปีเก่ากลับเข้ามาอีกครั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านของหลายๆคน เป็นปีที่ใครหลายคนต้องกล้าตัดสินใจใหม่ ต้องกล้าลงมือทำในสิ่งที่เคยกลัว ต้องกล้าปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป และต้องกล้าเปิดรับสิ่งที่ดีกว่าเข้ามา ห้าสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปนี้ จึงไม่ใช่แค่คำแนะนำ แต่เป็นเส้นทางที่คนโบราณเชื่อ คนสมัยใหม่ทำตาม และผลลัพธ์ก็ปรากฏให้เห็นจริง ใครทำก่อนย่อมได้พลังดีมาก่อน ใครตั้งต้นดีก็มีใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ในคืนก่อนปีใหม่ หลายคนมีนิสัยแปลกเหมือนกันคือ เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนปี จะรู้สึกอยากรีเซ็ตชีวิตขึ้นมาโดยอัตโนมัติ อยากทิ้งสิ่งเก่า ทิ้งความเหนื่อย ทิ้งความหม่น ทิ้งความผิดหวัง คนที่เคยทะเลาะกันก็อยากคืนดี คนที่เคยเหนื่อยกับงานก็อยากเริ่มใหม่ คนที่ใจท้อก็อยากหาความหวังใหม่ มันเป็นพลังบางอย่างที่บอกกับเราว่า ปีใหม่คือโอกาสอีกครั้ง และหากใช้โอกาสนี้ให้ถูกต้อง ปีที่กำลังจะมาถึงจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้จริงๆ เพราะฉะนั้น ห้า สิ่งดีๆ ที่ต้องทำต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงไม่ใช่แค่การทำตามธรรมเนียม แต่จะเป็นการฟื้นพลังในตัว ฟื้นบุญ ฟื้นโชค ฟื้นแรงบันดาลใจ และฟื้นความศรัทธาที่เรามีต่อตัวเอง เพื่อให้ปีหน้าไม่ใช่แค่ปีที่ผ่านไปธรรมดา แต่เป็นปีที่คุณได้เริ่มต้นในแบบที่ดีที่สุด เท่าที่คุณเลือกเองได้ และทั้งหมดนี้กำลังจะค่อยๆกางออกทีละตอน ทีละบท ทีละเรื่อง เหมือนคุณค่อยๆเดินเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความมั่นใจ พร้อมรับทุกสิ่งที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้
เมื่อเริ่มต้นทำสิ่งแรกไปแล้ว คือการจัดการพลังชีวิตให้เริ่มคลี่คลายและเบาขึ้น สิ่งต่อมาที่ควรทำเพื่อต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือการหันกลับไปมองใจของตัวเองอย่างจริงจัง หลายครั้งในปีที่ผ่านมาเรารับรู้แต่ความเหนื่อย ความกังวล หรือแม้แต่ความผิดหวังที่ซ่อนอยู่ลึกๆ โดยไม่ได้มีเวลาจัดการให้มันคลายออกก่อนที่ปีจะเปลี่ยนไป ความรู้สึกที่ไม่ได้รับการเยียวยาเหล่านี้ มักเกาะติดอยู่ในใจเหมือนฝุ่นที่เกาะตามบุ่มบ้าน ยิ่งปล่อยไว้นานก็ยิ่งสะสม และหากเราไม่จัดการมันก่อนปีใหม่ มันจะถูกพาเข้าไปในปีหน้าอย่างเลี่ยงไม่ได้ การตั้งต้นใจใหม่จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำก่อนเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า พลังงานดีไม่สามารถเข้ามาแทนที่ได้หากพื้นที่ในใจยังเต็มไปด้วยความสับสน ความค้างคา หรือความผูกพันที่ทำให้เราเจ็บ การเริ่มปีนี้ด้วยหัวใจที่เบาเหมือนใบไม้ จึงเป็นของขวัญล้ำค่าที่เรามอบให้ตัวเองได้ และสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นการทำพิธี ไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ แต่เริ่มจากความซื่อสัตย์กับตัวเองว่ามีอะไรบ้างที่ควรปล่อย ให้มันไปพร้อมปีเก่า ในหลายบ้านเมื่อถึงสิ้นปีจะมีธรรมเนียมเล็ก ๆ อย่างหนึ่ง คือการเขียนสิ่งที่อยากปล่อยลงบนกระดาษ ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความโกรธ ความเสียใจ หรือความล้มเหลวที่เคยเกิดขึ้น แล้วค่อยๆ เผากระดาษนั้นไปพร้อมกับคำตั้งใจว่า ปีหน้าฉันจะเริ่มใหม่ โบราณเชื่อว่าไฟจะเผาสิ่งไม่ดีออกไป ขณะที่คนสมัยใหม่เชื่อว่ามันคือการปลดปล่อยทางใจ ความจริงคือทั้งสองอย่างต่างมีพลังในตัวมันเอง เพราะการเขียนทำให้เราได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่เราซ่อนไว้ และการเผาทิ้งก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนมันถูกปิดฉากไปจริง ๆ นี่คือวิธีง่ายที่สุดที่ช่วยเคลียร์ใจให้พร้อมรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีกวิธีหนึ่งที่หลายคนอาจคุ้นเคยคือการนั่งนิ่ง ๆ เงียบ ๆ เพียงไม่กี่นาที แล้วถามตัวเองตรง ๆ ว่า อะไรทำให้ฉันหนักในปีนี้ บางทีก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต อาจเป็นแค่ความน้อยใจที่ไม่เคยพูดออกมา ความผิดหวังเล็ก ๆ ที่เก็บไว้ ความฝันที่ยังไม่ทันเริ่มก็ต้องหยุด หรือแม้แต่ความเหนื่อยที่ไม่เคยมีใครรับรู้ ความหนักเหล่านี้ต่อให้เล็กน้อย แต่ถ้าสะสมมาทั้งปีก็ทำให้ใจอ่อนล้าได้อย่างไม่น่าเชื่อ การมองเห็นมันเองก็คือการเริ่มปล่อยมันออกไปแล้วครึ่งหนึ่ง ในบางครั้งการให้อภัยตัวเองก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ควรทำก่อนปีใหม่ หลายคนไม่รู้ตัวว่าแบกความผิดพลาดในอดีตหนักเกินไป ทั้งที่ทุกคนต่างมีวันที่พลาด วันที่ล้ม วันที่ทำไม่ดีพอ แต่หากเรายังโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา ปีหน้าเราจะไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับสิ่งใหม่ ความผิดพลาดไม่เคยเป็นศัตรู แต่เป็นครูที่คอยสอน และเมื่อเรียนรู้แล้วเราก็ควรวางมันลงก่อนจะเดินหน้าต่อ การให้อภัยตัวเองไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับว่า ฉันทำดีที่สุดแล้วในตอนนั้น และตอนนี้คือเวลาที่ต้องก้าวต่อไปด้วยใจที่เบากว่าเดิม หลายครอบครัวมีธรรมเนียมสวยงามมากในช่วงปีใหม่ นั่นคือการพูดคุยกันอย่างจริงใจ พูดขอบคุณ พูดขอโทษ หรือพูดในสิ่งที่อยากบอก แต่ไม่เคยกล้าพูดตลอดปีที่ผ่านมา คนเรามักคิดว่าคำเหล่านี้ไม่จำเป็น แต่ความจริงมันเป็นพลังสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ การพูดขอโทษทำให้ใจเราหลุดพ้นจากความค้างคา การพูดขอบคุณทำให้เรามองเห็นสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนขึ้น การบอกความรู้สึกจากใจทำให้ความเข้าใจระหว่างเรากับคนรอบตัวแน่นแฟ้นขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนการชะล้างพลังลบออกจากความสัมพันธ์ก่อนที่ปีใหม่จะมาถึง ในช่วงท้ายของปีจึงเป็นช่วงเวลาที่ดีหากคุณอยากสานสัมพันธ์ที่หลุดหาย กลับไปทักใครสักคนที่หายไปนาน กลับคืนดีกับคนที่เคยไม่เข้าใจกัน หรือแม้จะส่งข้อความไปให้กำลังใจใครสักคนที่คุณรู้ว่าเขากำลังเหนื่อย สิ่งเล็กๆ เหล่านี้อาจดูไม่มาก แต่สำหรับปีใหม่ มันคือการเรียกพลังดีกลับเข้ามาในชีวิต อีกทั้งยังสร้างความอบอุ่นในใจให้ทั้งผู้ให้และผู้รับ การเริ่มปีด้วยพลังใจที่มีแต่ความปรารถนาดี คือสิ่งที่เสริมบุญได้ดียิ่งกว่าการทำพิธีใด ๆ เมื่อภายในใจเริ่มสว่างขึ้นแล้ว จงตั้งสติและตั้งเจตนาใหม่สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โบราณเรียกว่าการตั้งศรัทธา คนสมัยใหม่เรียกว่าการตั้งเป้าหมาย ไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าอะไร แต่ความจริงคือมันคือการกำหนดทิศทางชีวิตให้ชัดเจน ไม่ใช่การตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จนเกินเอื้อม แต่เป็นการตั้งเจตนาเล็กๆ ที่ต้องการให้เกิดขึ้นจริง เช่น อยากมีสุขภาพดี อยากมีเงินเก็บ อยากมีงานที่มั่นคง หรืออยากมีความสุขขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา การตั้งเป้าหมายแบบมีสติคือการส่งสัญญาณให้จักรวาลรับรู้ว่า คุณพร้อมจะรับสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมตั้งเจตนาดีเกี่ยวกับตัวเอง เช่น ฉันจะรักตัวเองมากขึ้น ฉันจะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยความคิดลบ ฉันจะให้โอกาสตัวเองมากกว่าเดิม คนมักคิดว่าการเริ่มปีใหม่เป็นเรื่องของสิ่งรอบตัว แต่ในความจริงสิ่งที่กำหนดปีใหม่นั้นคือสภาวะในใจเรา หากใจเราเข้มแข็ง ใจเราสว่าง ใจเราได้รับการปลอบประโลม ปีใหม่ย่อมงดงามตามไปด้วย หลังจากนั้นค่อยๆ ปล่อยให้ใจคุณพัก เหมือนต้นไม้ที่ได้รับน้ำใหม่ แล้วค่อยๆ คลี่ใบออก การจัดใจให้เรียบร้อยก่อนปีใหม่เป็นเสมือนการทำให้พื้นชีวิตเรียบ ก่อนจะเริ่มเดินทางใหม่ที่ไหลลื่นกว่าเดิม ทำสิ่งดีๆ ทั้ง ห้า ข้อที่จะพูดถึงต่อไปนี้ จะเริ่มเห็นผลเมื่อใจมีพื้นที่พอจะรับมัน ตอนนี้เมื่อใจเริ่มเปิดรับพลังใหม่แล้ว คุณก็พร้อมจะก้าวเข้าสู่ตอนที่ สาม ซึ่งจะพูดถึงสิ่งดีๆ อีกขั้นที่ควรทำในช่วงต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเรียกโชค เรียกความมั่นคง และเรียกสิ่งดีๆ เข้าสู่ชีวิตอย่างเต็มรูปแบบ
เมื่อใจเริ่มเบา พลังเริ่มนิ่ง และปีใหม่ใกล้เข้ามา สิ่งที่ควรทำลำดับถัดไปเพื่อต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือ การเปิดประตูให้โชคลาภและโอกาสใหม่ๆ ไหลเข้ามาในชีวิต การเปิดประตูชีวิตไม่ใช่พิธีกรรม แต่คือการลงมือทำสิ่งที่เป็นรูปธรรม ซึ่งมีผลต่อพลังงาน การดำเนินชีวิต และความมั่งคั่งของเราโดยตรง คนโบราณเชื่อว่า พลังดีจะไม่เข้าหาคนที่ปิดประตูชีวิต คนที่ไม่เตรียมพื้นที่ คนที่ไม่จัดวางตัวเองให้พร้อมรับ แต่คนที่เปิดทาง เตรียมพื้นที่ และตั้งต้นด้วยความตั้งใจดี โชคลาภจะไหลเข้ามาอย่างง่ายดายกว่ามาก สิ่งแรกของตอนนี้คือ การเคลียร์พื้นที่ในบ้านให้รับทรัพย์และพลังใหม่ บ้านคือภาชนะพลังชีวิตของเรา ถ้าบ้านรก ใจเราก็รกรุงรัง ถ้าบ้านเต็มสิ่งของเก่า โชคใหม่ก็ไม่มีที่เข้ามา ดังนั้น ช่วงก่อนปีใหม่ ควรจะค่อยๆเดินสำรวจทุกมุมของบ้าน เริ่มจากมุมที่รกที่สุด มุมที่คุณไม่เคยจัด มุมที่เต็มไปด้วยของที่ไม่ได้ใช้แล้ว สิ่งเหล่านี้ดึงพลังชีวิตไว้ และทำให้โชคดีเข้ามาได้ช้าลง คนโบราณชอบพูดว่า ถ้าบ้านรก โชคจะไม่กล้าเข้ามา เพราะคิดว่าบ้านมีเจ้าของที่ไม่ดูแล พลังดีจึงไม่อยากเข้าร่วมด้วย แต่พอบ้านสะอาด ปลอดโปร่ง พลังดีก็จะไหลเข้ามา เหมือนลมเย็นๆที่พัดผ่าน ลองเริ่มจากของเก่าๆที่ไม่ได้ใช้นานแล้ว อะไรที่เก็บไว้ด้วยความเสียดาย แต่ไม่มีประโยชน์ใดๆในชีวิต โละออกไปได้เลย เพราะทุกสิ่งมีพลังของมันเอง ของที่เราไม่ได้ใช้นานๆ จะสะสมพลังนิ่ง พลังเฉื่อยทำให้ชีวิตเราเฉื่อยตามไปด้วย การปล่อยของเก่าออกจึงเป็นเหมือนการดึงพลังสดใหม่เข้าสู่ชีวิต พอของเก่าออกไป คุณจะรู้สึกเองทันทีว่าสบายขึ้น โล่งขึ้น และหายใจได้เต็มปอดขึ้นอย่างประหลาด นี่คือพลังของการเคลียร์พื้นที่เพื่อรับโชคที่ใช้ได้จริงเสมอ หลังจากพื้นที่ในบ้านเริ่มโปร่งแล้ว สิ่งสำคัญถัดมาคือการจัดทางเดินของบ้านให้ไหลลื่น ไม่ว่าจะเป็นหน้าประตู ห้องโถง หรือทางเดินภายในบ้าน คนโบราณเรียกสิ่งนี้ว่าการเปิดทางโชค เพราะทางเดินของบ้านเปรียบเหมือนทางเดินของโชคลาภ ถ้าเดินติดขัด เดินสะดุด พลังโชคก็จะสะดุดตาม แต่ถ้าทางเดินโล่ง ไม่มีของขวาง ไม่มีสิ่งเกะกะ พลังดีจะไหลเข้ามาได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะบริเวณประตูบ้าน ซึ่งถือเป็นปากทางของโชคลาภ หากตรงนี้สกปรก รกรุงรัง หรือเต็มไปด้วยของวางเกะกะ ก็เปรียบเหมือนปิดประตูรับโชคโดยไม่รู้ตัว การจัดการประตูบ้านให้สะอาดและสวยงาม เป็นสัญญาณสำคัญว่าคุณพร้อมต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่พลังของความมั่งคั่งเคลื่อนไหวรวดเร็ว คนที่มีความพร้อมพื้นฐาน โชคจะเข้าหาง่ายกว่าปีอื่นๆมาก การดูแลบ้านให้สะอาด จึงเป็นเหมือนการเชิญโชคเข้ามาอย่างเป็นทางการ หลายบ้านมีธรรมเนียมกวาดบ้านในคืนก่อนปีใหม่ โดยกวาดไล่จากในบ้านออกหน้าประตู เป็นสัญลักษณ์ของการปัดเป่าของเสีย ของไม่ดี และต้อนรับความสดใหม่ให้เข้ามาแทนที่ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดียิ่งนัก ซึ่งถัดมาที่ควรทำในตอนนี้คือ การเสริมพลังด้วยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ น้ำหรือแสงแดด พลังธรรมชาติเป็นสิ่งที่เสริมโชคได้ดีที่สุด โดยไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมใดๆ ลองปลูกต้นไม้มงคลเล็กๆสักต้น เช่น ไผ่กวนอิม เศรษฐีเรือนใน หรือกวักมรกต ต้นไม้ไม่เพียงให้พลังทางธรรมชาติ แต่ยังให้ความรู้สึกสงบนุ่มนวลที่ช่วยให้บ้านมีพลังชีวิตมากขึ้น ต้นไม้เขียวๆในบ้านเหมือนเป็นตัวดึงโชค ดึงการเติบโต และดึงความอุดมสมบูรณ์เข้ามาอย่างค่อยเป็นค่อยไป หากบ้านมีที่ว่างเล็กน้อยที่สามารถให้น้ำไหลผ่านได้ เช่น น้ำพุเล็กๆ หรือภาชนะใส่น้ำตกแต่ง น้ำจะเป็นพลังของความมั่งคั่ง ทรัพย์สิน และการไหลของเงินทอง คนโบราณถือว่าน้ำคือพลังชีวิต เมื่อมีน้ำไหลในบ้าน เงินจึงไม่หยุดนิ่ง และพลังงานดีก็จะหมุนเวียนตลอดเวลา แม้จะไม่ต้องใช้น้ำจริงจังอะไรมาก แค่ภาชนะน้ำเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะเสริมพลังนี้ได้แล้ว หลังจากจัดบ้านและเสริมพลังแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างคือการเตรียมกระเป๋าสตางค์หรือที่เก็บเงินสำหรับปีใหม่ กระเป๋าสตางค์ถือเป็นพลังของความมั่งคั่งโดยตรง หากกระเป๋าเก่า ขาด หรือเต็มไปด้วยเศษใบเสร็จ และบัตรไม่จำเป็น ก็เหมือนพลังการเงินถูกปิดกั้นโดยไม่รู้ตัว ก่อนปีใหม่ควรจะจัดกระเป๋าเงินให้เรียบร้อย ทิ้งใบเสร็จที่ไม่จำเป็น เก็บบัตรต่างๆ ให้เป็นระเบียบ ทำให้กระเป๋าโล่ง เพื่อให้พลังเงินทองไหลเข้ามาได้ การซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่ในช่วงต้นปีใหม่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนทำกัน เพราะเปรียบเหมือนการเปลี่ยนพลังการเงินใหม่ ให้สด ให้แข็งแรง และให้ไหลลื่นมากกว่าเดิม อีกสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวพันกับโชคลาภอย่างลึกซึ้งคือ การพูดดีต้อนรับปี คำพูดของเรามีพลังมากกว่าที่คิด คำดีเป็นพลังดึงดูดความสำเร็จ คำไม่ดีเป็นพลังดึงดูดความติดขัด ดังนั้น ในช่วงใกล้ปีใหม่ ควรพยายามพูดสิ่งดีๆ พูดสิ่งที่อยากให้เกิด และหลีกเลี่ยงคำลบ คำตัดกำลังใจ เพราะคำพูดเป็นเหมือนการตั้งพลังงานกำเนิดให้ปีใหม่ เช่น หากคุณพูดว่า ปีใหม่นี้ฉันอยากมีเงินเก็บมากขึ้น คำนี้จะส่งกระแสออกไปให้พลังงานของปีสอดคล้องกับความตั้งใจของคุณ แต่ถ้าพูดว่า ปีหน้าไม่รู้จะรอดไหม พลังนั้นก็จะสะท้อนกลับมาทำให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงไปทั้งปี สิ่งสุดท้ายของตอนนี้คือ การเปิดใจรับโอกาสใหม่ โดยไม่ลังเล หลายครั้งโอกาสดีเข้ามาแล้ว แต่เรากลัว ไม่มั่นใจ หรือยึดติดกับความคุ้นเคยจนไม่กล้าก้าวออกจากพื้นที่เดิมๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งการเคลื่อนตัวของโอกาส หากคุณไม่พร้อมเปิดใจ โอกาสก็จะผ่านไปอย่างเงียบๆ การต้อนรับปีใหม่จึงควรเริ่มจากการบอกตัวเองว่า ปีนี้ฉันจะไม่ปฏิเสธโอกาสดี ฉันจะกล้าลอง ฉันจะกล้าเปลี่ยน ฉันจะกล้าเติบโต การกล้าทำสิ่งใหม่เพียงครั้งเดียว อาจกลายเป็นจุดพลิกชีวิตที่เปลี่ยนเส้นทางทั้งหมดของปีหน้าได้เลยทีเดียว
เมื่อบ้านเปิดรับพลังใหม่แล้ว ใจเริ่มตั้งมั่น และเส้นทางแห่งโชคลาภเริ่มเปิดออก สิ่งสำคัญลำดับถัดไปที่ต้องทำเพื่อต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือ การสร้างบุญสร้างกุศล เสริมพลังชีวิตให้แข็งแรงจากภายใน เพราะแม้พลังภายนอกจะดีเพียงใด หากพลังภายในไม่มั่นคง ชีวิตก็อาจสั่นไหวได้เสมอ เช่นเดียวกับต้นไม้ที่แม้จะได้รับแดด น้ำ และดินดี แต่ถ้ารากไม่แข็งแรง ต้นไม้นั้นก็ยืนหยัดต้านลมไม่ได้ การสร้างบุญจึงเป็นเหมือนการทำให้รากชีวิตแข็งแกร่ง เพื่อรองรับความสำเร็จที่จะตามมาในปีใหม่อย่างมั่นคง การสร้างบุญในตอนนี้ไม่ใช่การทำพิธีใหญ่ หรือการต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่คือการทำให้พลังในตัวเราใส กระจ่าง และพร้อมรับสิ่งดีๆ คนโบราณมักพูดเสมอว่า บุญเป็นเหมือนแสงไฟ ที่พาเราเดินไปในความมืด หากมีบุญก่อตัว โชคจะไหลเข้า ชีวิตจะคล่องตัว ปัญหาจะเบาลง และลมแห่งความสำเร็จจะพัดมาทางเราง่ายกว่าคนอื่น การสร้างบุญช่วงสิ้นปี จึงเป็นเหมือนการชาร์จพลังชีวิตใหม่ให้เต็มก่อนเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบเก้า สิ่งแรกในหัวข้อนี้คือ การให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ การให้ไม่ใช่เรื่องของจำนวน แต่คือเจตนา หลายคนคิดว่าการทำบุญต้องใหญ่ ต้องมีเงินมาก ต้องใส่ซองหนาๆ แต่แท้จริงแล้ว การให้เพียงน้อยนิด แต่ทำด้วยความเต็มใจ มีพลังมากกว่าการทำบุญใหญ่ ที่ทำเพียงเพื่อภาพลักษณ์ หรือความคาดหวัง การให้ทานมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นของกิน เสื้อผ้า ของใช้ หรือเงินจำนวนนิดหน่อยที่พอจะช่วยคนที่ลำบาก หากคุณเคยมีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้ ของที่ยังดีแต่คุณไม่ต้องการ ลองนำไปบริจาคให้คนที่ต้องการจริงๆ คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังความเบาในตัวเอง บางครั้งของชิ้นหนึ่งที่เราไม่เห็นค่า อาจเป็นความสุขหรือความหวังของใครอีกคนได้ คนโบราณเรียกว่า บุญจากการแบ่งปัน ซึ่งถือเป็นบุญที่ก่อพลังแรงที่สุดประเภทหนึ่ง เพราะเป็นการทำให้ผู้อื่นรู้สึกอุ่นใจในโลกนี้ การให้ทานครอบคลุมถึงการให้อภัยด้วยเช่นกัน หลายคนลืมไปว่า การให้อภัยคือการให้ทานรูปแบบหนึ่ง เพราะเราสละความเจ็บ ความโกรธ ความค้างคาในใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้กินพลังชีวิตเราไปมากอย่างไม่น่าเชื่อ หากคุณยังมีใครสักคนในปีเก่าที่ยังโกรธ ยังเจ็บ หรือยังติดค้างในใจ ลองตั้งใจว่า ฉันจะปล่อยเขาและตัวฉันเองในปีนี้ การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกไม่แบกสิ่งที่ไม่ควรแบกต่อไป การปล่อยวางความเจ็บเก่าๆ อาจเป็นบุญกุศลที่ใหญ่ที่สุดที่คุณทำเพื่อตัวเองก่อนรับปีใหม่ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือ การทำบุญด้วยการดูแลคนในครอบครัว คนใกล้ตัวมักเป็นคนที่เราเผลอมองข้าม ทั้งที่จริงๆ แล้ว การดูแลพ่อแม่ ปู่ย่า หรือผู้ใหญ่ในบ้าน คือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรูปแบบหนึ่ง ช่วงก่อนปีใหม่ลองถามผู้ใหญ่ในบ้านว่า เขาต้องการอะไรบ้าง อาจเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น พาไปเดินเล่น พาไปหาหมอ ซื้อของกินที่เขาชอบ หรือแม้แต่การนั่งฟังเขาเล่าเรื่องเก่าๆ สิ่งเหล่านี้คือการเติมบุญให้ตัวเองอย่างง่ายที่สุด แต่ได้ผลลึกที่สุด เพราะบุญจากความกตัญญูส่งผลเร็วและแรงอย่างมหาศาล ถัดมาคือ การทำบุญด้วยการช่วยเหลือสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารสุนัขจร แมวจร การทำบุญกับวัดที่ดูแลสัตว์ หรือการนำอาหารเล็กๆ ไปวางไว้ให้ตามยามเช้า สัตว์มีพลังบริสุทธิ์กว่ามนุษย์มาก การช่วยเหลือสัตว์จึงเป็นบุญที่สะท้อนกลับมาชัดเจนที่สุด คนจำนวนมากพบว่าชีวิตคล่องตัวขึ้นหลังช่วยสัตว์ เพราะการช่วยเหลือผู้ที่ไม่มีเสียงจะทำให้ใจอ่อนโยน และจักรวาลจะตอบกลับด้วยพลังดีที่ไม่คาดคิด นอกจากการให้แล้ว ในตอนนี้ควรทำการสวดมนต์หรือทำสมาธิสั้นๆ อย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับพลังใจให้มั่นคง ไม่ต้องนั่งนาน ไม่ต้องเข้มงวด แค่นั่งหลับตา สามถึงห้า นาทีต่อวัน หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันกำลังเตรียมพลังสำหรับปีใหม่ที่ดีที่สุด การทำแบบนี้ช่วยให้ใจสงบ พลังความคิดชัดขึ้น และดึงดูดสิ่งดีเข้ามาง่ายกว่าใจที่วุ่นวาย คนสมัยก่อนบอกว่า ใจที่นิ่งเพียงไม่กี่นาที มีพลังมากกว่าใจที่สับสนทั้งวัน สิ่งที่ควรทำอีกอย่างคือ การทำบุญด้วยวาจา คือการพูดดี พูดให้กำลังใจคนอื่น พูดให้คนรอบข้างรู้สึกดี แม้แต่คำชมเล็กๆ หรือการพูดให้ใครสักคนสบายใจ ก็ถือเป็นบุญอย่างหนึ่ง เพราะคำพูดมีพลังมากกว่าที่เราคิด คำพูดดีสามารถเปลี่ยนวันหนึ่งหนึ่งของใครบางคนให้ดีขึ้นได้ทันที แค่คุณพูดว่า สู้ๆนะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น คำนี้อาจช่วยใครสักคนที่กำลังหมดแรงอยู่ก็ได้ และบุญนั้นย่อมย้อนกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน สิ่งสุดท้ายของตอนที่ สี่ คือ การตั้งใจทำความดีอย่างหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แบบต่อเนื่อง อาจเป็นการทำบุญเดือนละครั้ง เก็บเงินบริจาคในกล่องใบเล็กทุกต้นเดือน การช่วยสัตว์จรทุกสัปดาห์ การปลูกต้นไม้เพิ่มต้นหนึ่งต่อเดือน หรือการตั้งใจให้กำลังใจคนใกล้ตัวทุกวันศุกร์ การทำความดีต่อเนื่องแม้เพียงเล็กน้อย มีพลังสะสมมหาศาล เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆเติมบ่อน้ำจนเต็ม เมื่อถึงครึ่งปี คุณจะรู้สึกเองว่าชีวิตเริ่มคล่อง เริ่มสว่าง และเริ่มมีสิ่งดีๆไหลเข้ามาเรื่อยๆ โดยไม่ได้พยายาม
เมื่อก้าวเข้าสู่ตอนสุดท้ายของเรื่องราว ห้า สิ่งดีๆ ที่ต้องทำต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เพียงการทำตามขั้นตอน แต่คือการเปลี่ยนแปลงภายในใจที่ได้สั่งสมมาในตลอดหลายตอนที่ผ่านมา การเตรียมตัวรับปีใหม่ ไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่คือการสร้างปีแห่งพลัง ความหวัง ความมั่นคง และความสุขที่เราจะใช้ชีวิตให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง ในตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รวบรวมทุกอย่างมาประกอบกันเป็นภาพใหญ่ และวางเส้นทางชีวิตของคุณสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งปี ให้ทุกย่างก้าวมั่นคง และเติบโตอย่างมีทิศทาง ปีใหม่ เปรียบเสมือนสมุดเล่มใหม่ที่ยังไม่มีรอยหมึก ไม่มีรอยเปื้อน ไม่มีรอยลบ แต่เป็นหน้ากระดาษที่รอให้คุณเขียนเรื่องราวของตัวเองลงไป ไม่ว่าจะเป็นความฝัน การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ หรือความสงบใจ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ตอนนี้นี่เองคือการจัดเตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นเขียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยมือของตัวเอง หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดในตอนที่ ห้า คือ การสร้างพลังบวกอย่างยั่งยืน ทำให้ทั้งปีกลายเป็นปีแห่งความก้าวหน้า ไม่ใช่เพียงช่วงเริ่มต้นเท่านั้น หลายคนมักตั้งเป้าปีใหม่ แต่สุดท้ายผ่านไปไม่นาน ก็ลืม ล้มเลิก หรือหมดแรง เพราะพลังใจไม่ได้ถูกเตรียมไว้อย่างมั่นคง ในตอนนี้จึงเป็นการลงเสาเข็มแห่งชีวิต เพื่อให้ปีใหม่เป็นปีที่เดินหน้าได้จริง สิ่งแรกที่ต้องทำในตอนสำคัญนี้คือ ตั้งสัญญากับตัวเองแบบจริงใจ เรื่องนี้ไม่ใช่การสัญญาเอาหน้า หรือสัญญาเล่นๆ แต่คือการตั้งปณิธานจากความต้องการลึกที่สุดในใจ ลองถามตัวเองแบบซื่อตรงที่สุดว่า ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ฉันต้องการอะไรจริงๆ อยากมีชีวิตแบบไหน อยากเห็นตัวเองกลายเป็นคนแบบใด และอยากทิ้งนิสัยอะไรไว้ในปีเก่า การยอมรับใจตัวเองนี่แหละ คือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนปีทั้งปีของคุณ เมื่อคุณได้คำตอบแล้ว ให้เปลี่ยนมันเป็นคำสัญญาที่ปฏิบัติได้จริง ไม่ใช่คำพูดลอยๆ เช่น ปีนี้อยากรวย แต่ให้ชัดเจน เช่น ปีนี้ฉันจะเก็บเงินวันละ ห้าสิบ บาทอย่างสม่ำเสมอ หรือปีนี้ฉันจะพัฒนาทักษะใหม่ทุกสัปดาห์ หรือปีนี้ฉันจะดูแลตัวเองมากกว่าปีที่ผ่านมา คำสัญญาแบบนี้จะสร้างแรงผลักดันให้คุณเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ไม่รู้สึกกดดันจนเกินไป และทำสำเร็จได้จริง ต่อมาคือ การสร้างพิธีรับพลังปีใหม่ด้วยใจสงบ พิธีนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่พาคุณเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างมั่นคง อาจเริ่มด้วยการนั่งเงียบๆ ปิดไฟ เปิดเพียงแสงสลัวๆ หายใจลึกๆ แล้วตั้งใจปล่อยสิ่งที่คุณไม่อยากแบกต่อไป ความเจ็บ ความกังวล ความเสียใจ ความล้มเหลว หรือแม้แต่ความผิดพลาดในปีที่ผ่านมา ให้ค่อยๆละลายหายออกไปจากใจของคุณ พิธีเล็กๆแบบนี้มีพลังมากกว่าที่คิด เพราะเป็นการปลดล็อกสิ่งที่ผูกลงในหัวใจให้คลายออก คุณจะรู้สึกเหมือนถูกเปิดพื้นที่ภายในใจใหม่อีกครั้ง เพื่อรับสิ่งดีๆในปีที่จะมาถึง เมื่อใจคุณว่างจากสิ่งที่ถ่วง คุณจะรู้สึกถึงความเบาและความโล่งสบาย ที่เหมือนกลิ่นอากาศของต้นปี ความรู้สึกนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางข้างหน้าได้ชัดเจนขึ้น จากนั้นให้คุณนึกภาพปีใหม่ของคุณอย่างละเอียดที่สุด เหมือนเป็นภาพยนตร์ที่กำลังจะฉายให้คุณดู คุณอยากใช้ชีวิตแบบไหน อยากให้วันแต่ละวันมีความหมายยังไง อยากเห็นตัวเองภูมิใจอะไรบ้างในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพที่คุณเห็นในใจนี่แหละ คือพลังชี้นำชีวิตของคุณทั้งปี จากนั้นให้คุณสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆที่เต็มไปด้วยพลังบวก อาจเป็นมุมห้อง มุมโต๊ะทำงาน หรือมุมที่คุณชอบที่สุด จัดให้เป็นพื้นที่ที่มีความหมายสำหรับคุณ ใส่สิ่งของที่ทำให้รู้สึกดี เช่น ต้นไม้เล็กๆ เทียนหอม หนังสือที่ให้แรงบันดาลใจ หรือแม้แต่รูปภาพที่เป็นเป้าหมายในใจของคุณ พื้นที่นี้จะเป็นจุดเติมพลังของคุณในทุกวันที่เหนื่อยหรือท้อ และเป็นเครื่องเตือนให้ไม่ลืมทำสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง อีกหนึ่งสิ่งสำคัญในตอนนี้คือ ให้พรกับตัวเอง หลายคนมักมอบพรให้คนอื่น แต่ข้ามตัวเองไป ปีใหม่ทั้งที คุณควรมอบคำอวยพรที่อ่อนโยนที่สุดให้หัวใจของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคำว่า ขอให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ขอให้ชีวิตปีนี้สมหวัง ขอให้ฉันมีความสุขในสิ่งที่ฉันเป็น หรือขอให้ทุกทางที่เดินเต็มไปด้วยความสว่าง การให้พรกับตัวเองเป็นเหมือนการเปิดประตูแห่งโชคดี เพราะใจที่ได้รับความเมตตาจากตัวเอง คือใจที่มีพลังมากที่สุด และเมื่อคุณเตรียมใจทั้งหมดนี้ไว้แล้ว สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำคือ เริ่มต้นเดินทีละก้าวอย่างมั่นคง ปีใหม่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ไม่ต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่ต้องเริ่มต้นอย่างต่อเนื่อง ก้าวแรกอาจเป็นก้าวเล็กๆ เช่น การตื่นเช้าขึ้นอีก สิบ นาที การดื่มน้ำมากขึ้น การตั้งใจฟังผู้อื่นมากขึ้น การวางโทรศัพท์ก่อนนอน หรือการยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก สิ่งเล็กๆ นี่แหละ ที่สร้างปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่ได้ ตอนที่ ห้า คือ การประกอบทุกสิ่งที่คุณทำมาตลอดทั้งเรื่อง ให้กลายเป็นเส้นทางชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สมบูรณ์ คุณได้เตรียมพื้นที่ เตรียมใจ สร้างพลัง ตั้งสัญญา รับพลังใหม่ และพร้อมจะเริ่มต้นอย่างสง่างาม ปีใหม่นี้จึงเป็นปีที่คุณจะเดินในเส้นทางที่มั่นคงขึ้น ฉลาดขึ้น ใจดีขึ้น และเข้มแข็งกว่าเดิม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กำลังเปิดประตูรับคุณอยู่ข้างหน้า คุณคือคนที่จะตัดสินใจว่า หน้ากระดาษเล่มนี้จะเขียนอะไรลงไป และในตอนสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกก้าวของคุณเต็มไปด้วยความสว่าง ทุกวันเต็มไปด้วยโอกาสที่งดงาม และทุกลมหายใจเต็มไปด้วยพลังบวกที่คุณสร้างขึ้นเอง นี่คือปีใหม่ของคุณ ปีแห่งการเติบโต ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ปีแห่งโชคดีที่เริ่มต้นจากหัวใจของคุณเอง ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ